ประเด็นแรกคือประเด็นของอสมรุ่นเก่านะครับซึ่งเคยมีบัตร
ค่ะ
Smart Card อสมอยู่แล้วตรงนี้สบายมากเลย
ค่ะ
อันนี้ผมขอพูดไปถึงการต่ออายุไปเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าคือถ้าหากว่าเขาบัตรหมดอายุนะครับก็สามารถถือบัตรประจำตัวอสมหรือว่าถือบัตร
อืม
Smart Card นี่แหละเข้าไปติดต่อที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรซึ่งมีอยู่ทุกอำเภอทั่วประเทศไทยเลยครอบคลุมอยู่แล้วโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะครับนี่คือเอาไปติดต่อกับทางธนาคารเพื่อการเกษตรได้เลย
อ่าค่ะ ทั่วประเทศเลยหลายสาขาค่ะ อ่า อืม
แต่สำหรับอสมที่มาขึ้นมาใหม่ หลังจากที่ว่ายังไม่เคยมีบัตร Smart Card เลยตรงนี้มีขั้นตอนเพิ่มอีกนิดนึง
ค่ะ
คือเรื่องของการว่าจะต้องมีใบรับรองการเป็นอสมจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ
อืม
นะครับมาเป็นหนึ่งเอกสารหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างแล้วก็เดินทางไปที่ธนาคารเพื่อการเกษตรประจำอำเภอนั้น
ค่ะ ค่ะ
แจ้งที่ธนาคารเพื่อการเกษตรบอกว่าฉันเป็นอสมใหม่นะ
อ่า
ครับก็ขอมาทำบัตร Smart Card อสมทางธนาคารเพื่อการเกษตรระดับอำเภอก็จะดูแลและทำโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นกันนี่ครับง่ายขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะก็แสดงว่าทั้งอสมที่มีบัตรใบเดิมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเดินเข้าไปที่ธกส
ใช่ ครับ
หรือแม้กระทั่งอสมที่เป็นสมาชิกใหม่ก็ไปติดต่อที่ธกสได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใหม่ใช่ แต่ว่าต้องมีใบรับรองการเป็นอสม
ใบรับรอง ค่ะ